ในวิดีโอนี้นะครับจะแนะนำวิธีการตั้งค่าผู้ใช้งานฮะและกำหนดสิทธิผู้ใช้งานในการเข้าถึงของเมนูนั้นๆครับหรือให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับเป็นการจำกัดฟังก์ชันการทำงานของบัญชีนั้นๆนั่นเองครับวิธีการสร้างนะครับเราจะเข้ากันที่การปรับแต่งผู้ใช้ครับเลือกตั้งค่าผู้ใช้ครับจากนั้นเลือกลงทะเบียนผู้ใช้ครับเราสามารถกดคำว่าสร้างได้เลยนะครับ ตรง ไอ ดี ตรงนี้ครับเป็น ไอ ดี ของที่เราจะให้พนักงานนั้นเข้าใช้งานครับจากนั้นรหัสผ่านครับรหัสผ่านตรงนี้ครับจะต้องมีความยาวอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า ตัวอักษรครับซึ่งในกรณีที่เรามีการคีย์ครับจะมีการแจ้งเตือนให้อยู่แล้วนะครับว่ารหัสผ่านของเราปลอดภัยไหมนะครับ จากนั้นครับชื่อกับอีเมลตรงนี้สำคัญครับตรงนี้จะเอาไว้ใช้ในกรณีที่เรามีการลืมรหัสผ่านครับเราจะให้มีการใส่ชื่อแล้วก็อีเมลนะครับข้อมูลตรงนี้นะครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับจะยกเว้น ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ตรงนี้จะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ พอเราได้ข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับเราสามารถกดบันทึกได้เลยนะครับจะเห็นได้ว่าพอเรากดบันทึกแล้วนะครับจะมี ไอ ดี ใหม่นะครับเข้ามาใช้งานให้เรานะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาให้เห็นในส่วนของ ไอ ดี ใหม่สักครู่หนึ่งนะครับว่าหน้าตาการสร้างนะฮะถ้าเรามีการสร้างเสร็จแล้วนะครับหน้าตาเขาจะเป็นแบบไหนนะครับ จะเห็นได้เลยว่าตรงนี้จะมีให้ใส่รหัสบริษัทนะครับสำหรับรหัสบริษัทตรงนี้นะครับสามารถใช้เป็นรหัสที่ล็อกอินในตอนแรกได้เลยนะครับหรือว่าทางผู้เปิดระบบครับมีการออกให้นะครับจากนั้น ไอ ดี ครับคือ ไอ ดี ที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้ครับ password ที่เรามีการตั้งค่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ พอเรามีการเข้าถึงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหากต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับสามารถเข้าที่รูปคนตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เลือกเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับตรงนี้จะให้ใส่รหัสผ่านปัจจุบันและรหัสผ่านใหม่นะครับ จะเห็นได้ว่าพอเรามีการเข้ามานะฮะในหน้าของรหัสที่เรามีการสร้างให้ใหม่ นะครับจะเห็นได้ว่าหน้าตาจะเหมือนกันเลยนะครับแต่จะมีข้อแตกต่างนิดนึงครับเราจะไม่สามารถเข้าที่หัวข้อไหนๆได้เลยครับเขาจะเป็นรูปกุญแจล็อกครับ อ่านะฮะที่เป็นรูปกุญแจล็อกครับเนื่องจากว่าถ้าเราเข้าที่บัญชีนั้นครับเรามาเลือกการอนุญาตตรงนี้ครับจะเห็นว่าการอนุญาตเริ่มต้นตรงนี้ครับเราเป็นไม่อนุญาตนะครับซึ่งถ้าเราอยากจะให้เขาเห็นนะครับเราจะต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็นอนุญาตครับ ขออนุญาต refresh นะครับจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะฮะใบขายนะครับใบสั่งขาย นะครับหรือแม้แต่ใบเสนอราคานะครับเขาสามารถเข้ามาคีย์ข้อมูลได้นะครับแม้แต่ใบซื้อนะครับใบผลิตต่างๆนะครับเขาสามารถเห็นข้อมูลและเข้ามาใช้งานได้นะครับแต่หากเราอยากจะกำหนดฟังก์ชันนะครับหรือว่าอยากจะจำกัดฟังก์ชันตรงนี้นะครับสามารถทำได้ครับโดยเข้าที่ลงทะเบียนผู้ใช้เหมือนเดิมครับนะครับแล้วเข้าที่ ไอ ดี นั้นๆครับจากนั้นไปที่การอนุญาตครับ ผมจะแนะนำให้ตรงนี้ครับปิดเป็นไม่อนุญาตนะครับเพราะว่าถ้าเราอยากจะเปิดแค่ หนึ่งถึงสอง เมนูการตั้งค่าจะน้อยกว่าครับ กดบันทึกได้เลยนะครับ จากนั้นครับเมื่อเราเปิดเป็นไม่อนุญาตนะครับเขาจะเข้า step เดิมเลยนะครับ ก็คือจะมองไม่เห็นนะฮะจะเป็นรูปกุญแจล็อกแบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถมาเปลี่ยนได้ครับ โดยเข้าที่ตรงนี้ครับ โดยที่เราอยากจะปลดลูกกุญแจล็อกเนาะนะครับ แล้วก็เข้าที่การอนุญาตครับ จากนั้นเข้าที่การอนุญาตเมนู นะครับ ทีนี้เราต้องมาดูครับว่าเราอยากจะปลดกุญแจล็อกครับในหน้าฝั่งไหนหรือว่าในฟังก์ชันไหนให้เขาครับ เช่นบัญชีนี้นะครับอาจจะเป็นบัญชีเซลล์เนาะนะครับ เราอยากจะปลดฟังก์ชันเกี่ยวกับการขายให้เขานะครับ แล้วก็มาที่สินค้าคงคลังหนึ่งนะครับ แล้วหัวข้อขายได้เลย ในหัวข้อขายครับเราสามารถกดเพื่อดูได้ครับว่าเราอยากจะเปิดเฉพาะฟังก์ชันไหนให้เขาครับ ในฟังก์ชันนั้นครับเราก็ยังสามารถกดเพิ่มเติมได้อีกนะครับ ว่าอยากจะให้เข้าถึงตรงไหนนั่นเอง นะครับ สมมติว่าบัญชีนี้เป็นบัญชีเซลล์นะครับ เราอยากจะกำหนดแค่ในส่วนของหัวข้อขายนะครับ เพราะว่าใบสั่งขายกับใบเสนอราคาเราอาจจะไม่ได้ใช้ เราต้องมาติ๊กตรงนี้ครับเป็นอนุญาตส่วนบุคคลครับ จากนั้นหัวข้อตรงนี้ครับ เราต้องติ๊กเป็นอนุญาตครับ เพื่อให้เราได้เห็นในฟังก์ชันนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวขออนุญาตบันทึกนะครับ ตรงนี้เรามีการบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ หากเรามีการ refresh ที่ใบขายครับ จะเห็นว่าเราจะสามารถเข้ามาสร้างแล้วก็เข้ามาคีย์ข้อมูลได้ตามปกติเลย นะครับ แต่หากเราจะดูที่ใบสั่งขายครับ จะเห็นว่าเป็นรูปกุญแจล็อกครับ หรือว่าใบเสนอราคาหรือฟังก์ชันอื่นๆครับ จะไม่สามารถเข้าได้ นะครับ ซึ่งตรงนี้ฮะ ก็ยังมีอีกเมนูหนึ่งครับ ที่จะเป็นเมนูที่ชื่อว่าการตั้งค่าขั้นสูงครับ จะอยู่ที่ตรงนี้ครับอ่าสมมุติถ้าเรามีการเปิดหัวข้อขายเนาะนะครับ แล้วก็เข้าที่การตั้งค่าขั้นสูงตรงนี้ได้เลย นะครับ ซึ่งการตั้งค่าขั้นสูงตรงนี้ครับ ก็จะประกอบไปด้วย หัวข้อต่างๆครับที่เราจะอยากจะมีการตั้งค่านะครับ ยกตัวอย่างเลย เช่นอันแรกครับว่าเราอยากจะให้เขามีการระบุข้อมูล หรือว่ามีการสร้างใบขายได้ไหมนะครับ ถ้าเราติ๊กตรงนี้เป็นศูนย์นะครับ แสดงว่าเขาจะไม่สามารถมาสร้างได้ครับ เขาจะดูได้แค่อย่างเดียว นะครับ ถัดมาครับจะเป็นการแก้ไขครับ แก้ไขเอกสารครับตรงนี้ครับ ซึ่งการแก้ไขของเราก็จะมีอยู่สองแบบครับ แบบที่ยืนยันแล้วกับแบบที่ยังไม่ยืนยัน นะครับ ว่าเราอยากจะให้แก้ไขในหัวข้อไหนเนาะนะครับ ซึ่งเพราะว่าหัวข้อของเรานะครับ หากเรามาดูที่รายการขายครับ จะเห็นว่าหัวข้อยืนยันและไม่ยืนยันนั่นเองครับ เราสามารถกดติ๊กตรงนี้และกำหนดสิทธิ์ได้นะครับ ว่าอยากจะให้เขามีการแก้ไขตรงไหนได้บ้างนะครับ แล้วการลบครับ ตรงนี้ครับว่าเราอยากจะให้บัญชีนี้ครับมีการลบเอกสารไหมนะครับ เบื้องต้นนะครับ ทางผมไม่ได้มีการติ๊กให้ลบได้เนาะนะครับ หากเราจะลบนะครับระบบจะแจ้งประมาณนี้ครับ ไม่รับการอนุญาตนะครับ ต้องติดต่อกับทาง Master ไอ ดี นั่นเองนะครับ หรือแม้แต่การแก้ไขนะครับ ส่งออกภายนอกครับ ส่งออกภายนอกจะเป็นการส่งผ่านทาง Excel ครับ หรือว่าการนำข้อมูลออกเป็น Excel นั่นเองนะครับ พี ดี เอฟ ตรงนี้ครับ เป็นการเซฟนะครับ โดยให้เป็น พี ดี เอฟ นั่นเองครับเว็บอัปโหลด ECOUNT ครับ เป็นการคีย์ข้อมูลผ่านทางเว็บอัปโหลดนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ได้มีการติ๊กเลขหนึ่งเนาะ ตรงนี้จะไม่สามารถเข้ามาคีย์ได้นะครับ แม้แต่การพิมพ์นะครับ ก็จะไม่สามารถพิมพ์เอกสารได้นะครับ การตั้งค่าต่างๆครับ หรือแม้แต่รายการราคาครับ รายการราคานะครับ จะดูจากตรงนี้ครับ จะเข้าที่เอกสารนั้นๆครับ จากนั้นจะเห็นว่าราคาต่อหน่วยนะครับ มีคำว่า เอฟ เอ็น อยู่ เราสามารถกดข้อมูลได้เลย จะเห็นว่าตรงนี้เขาแจ้งว่าไม่รับการอนุญาตนั่นเองครับ หากต้องการเปิดใช้งานนะครับ สามารถกดติ๊กตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดบันทึกได้เลยนะครับ แต่หากอยากเปิดการใช้งานบางเมนูนะครับ หรือว่าอยากจะตั้งค่าฟังก์ชันขั้นสูงนะครับ บางฟังก์ชันนะครับ เราสามารถติ๊กตัวไหนก็ได้นะครับ ที่เราไม่ใช้เป็นศูนย์ได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าอนุญาตการใช้งานนะครับ